กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุ ห่วงทรัพย์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้านติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณแบบเทกระจาดช่วงสุดท้ายของรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นกระทรวงที่ดูเหมือนจะผิดปกตินะครับ รายชื่อผู้เข้าอภิปราย มากกว่า30คน แสดงว่ากระทรวงนี้เป็นขุมทรัพย์สุดขอบฟ้า ผมจึงขออนุญาตฝากท่านประธานอย่างนี้ครับว่า ในการตรวจสอบรัฐบาลของฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยผมมองขึ้นไปบนบัลลังก์ทีไรผมเห็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ แต่เรามักจะถูกท้าทายจากฝ่ายบริหารอยู่เป็นประจำนะครับท่านประธานครับ ผมจึงขอความเมตตาท่านประธาน ช่วยกันรักษาเกียรติภูมิของนิติบัญญัติของพวกเราด้วย ท่านประธานครับ ผมจะขออนุญาตอภิปรายการบริหารจัดการของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชา และท่านปลัดกระทรวงจตุพรบุรุษพัฒน์ชื่อเล่นชื่อตุ๋ม ท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากกระทรวงนี้เนี่ยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจบ่อยครั้งมาก แล้วก็ไม่มีทีท่าว่าจะแก้ไขปัญหาดังที่สมาชิกรัฐสภาฝ่ายนิติบัญญัติได้อภิปราย ไม่เป็นไรครับพวกผมมีหน้าที่ ถ้าฝ่ายบริหารไม่แก้ไขนิติบัญญัติไม่สามารถดำเนินการได้ผมก็ต้องไปองค์กรอิสระ ก็เตรียมเรื่องไว้ไปที่ DSI จะร้องเป็นคดีพิเศษ หลักฐานเพียบ จะร้องปปท.และจะร้องปปช.ให้เห็นเลยครับว่ารัฐบาลชุดนี้ขี้โกง แบบไหนอย่างไรบ้าง ท่านประธานที่เคารพครับ ผมจะขออนุญาตให้ท่านประธานดูกราฟิกที่ผมจะให้ขึ้นจอนะครับ ท่านประธานจะเห็นว่า นโยบายรัฐบาลบอกว่าพยายามจะเร่งเบิกจ่าย ปรากฏว่าการเร่งเบิกจ่ายนั้นเนี่ย ถ้ามันมาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ส่อไปในทางทุจริตเอื้อประโยชน์กับพวกพ้องผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยครับ ถ้าฝ่ายสดพร้อมขึ้นกราฟิกที่1ครับ แต่ท่านประธานที่เคารพครับ หน่วยงานของรัฐหลายหน่วยงานใช้งบประมาณแบบซ้ำซ้อนจนน่ารังเกียจ ที่น่ารังเกียจเพราะหลีกเลี่ยงการตรวจสอบเป็นประจำครับ ใช้แทคติกทางกฎหมาย ผมยกตัวอย่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ อีกอันนึงครับ อันนี้ภาพที่2ผมจะบอกท่านประธานอย่างนี้ครับว่าหลายกระทรวงเนี่ยท่านแก้ไขโทษครับหลายกรมของท่านเนี่ยท่านแก้ไขปัญหาได้อย่างดีนะครับท่านปลัดก็กรุณาเร่งแก้ไขท่านรัฐมนตรีก็ชี้แนะ แต่ผมได้ยินมาครับว่ามีการพูดบอกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมหลายท่านเด็กขาใหญ่ ไม่อยากไปยุ่งเดี๋ยวมันก็เกษียณแล้ว ผมถามความชิบหายวายป่วงของประเทศนี้จะปล่อยแบบนั้นใช่ไหมครับขออภัยถอนครับท่านประธานครับความลำบากหรือความเสียหายของประเทศนี้จะปล่อยอย่างนั้นเหรอครับ ผมอยากจะบอกท่านประธานที่เคารพครับว่าที่ผมยกกราฟิกนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับรายการ1 ถึง 10กรมทรัพยากรน้ำบาดาลซื้อที่ขุดเจาะน้ำอีกแล้ว พรุนกันไปทั้งประเทศท่านประธานครับอ้าวจิรายุก็ส่วนราชการเขาก็ต้องซื้อไม่เป็นไรครับ ไปติดตามตอนต่อไปตั้งแต่ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจะมีภาค2ที่ผมให้ท่านประธานดูนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากมีเพื่อนสมาชิก ส่งจดหมายดังกล่าวนี้ครับไปที่สำนักงบประมาณครับและก็ส่งไปที่ประธานคณะกรรมาธิการงบประมาณ66ซึ่งระบุอย่างนี้ครับว่า ขอให้ปรับลดงบประมาณของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ครับเนื่องจากกรมนี้เนี่ย ซื้อรถขุดเจาะน้ำบาดาล2คันคันละ89ล้าน5แสนเป็นเงิน179ล้านบาทและตั้งงบประมาณซื้อทุกปี ปัจจุบันนี้ทำตัวเหมือนเป็นมอเตอร์โชว์กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมีรถขุดเจาะเกือบ100คัน เดินไปชมได้เลยนะครับในกรม อธิบดีคนใหม่ที่จะมานี้ไม่ต้องห่วงครับฝ่ายค้านตรวจยิบ ท่านขยับตัวเมื่อไหร่ถ้าท่านสุจริต มีความเป็นสุภาพบุรุษ ได้รับการตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาผมจะชื่นชมท่านครับและจะยกมือท่วมหัวท่านและส่งเสริมท่านด้วย ท่านประธานที่เคารพครับปรากฏว่าเงินงบประมาณรายจ่ายทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ ตั้งงบประมาณใช้รถขุดเจาะของกรม และก็ใช้ข้าราชการลูกจ้างรับเงินเดือนหลวงเบิกเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางค่าที่พักค่าน้ำมันก็เบิกเงินหลวงหมดท่านประธานครับ แต่ไปตั้งในหมวดครุภัณฑ์ผมถามกรรมาธิการรู้ไหมฮะ ถ้าท่านไม่รู้ท่านช่วยไปเปิดดูหน่อยนะคือตั้งงบ2อันซ้อนกันอยู่อะครับพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าเบิก2เด้ง กรรมาธิการรู้ไหมครับ ท่านประธานที่เคารพครับปรากฏว่า ตั้งงบประมาณหมวดครุภัณฑ์ที่ดินและการก่อสร้างแอบแฝงไว้ในโครงการต่างๆทุกโครงการตามสิ่งที่ส่งมาด้วยเอกสาร1 2 3 4 5เป็นเอกสารลับจำนวนมาก ซึ่งแน่นอนครับปกติส่วนราชการก็จะตั้งงบค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงค่าโรงแรมที่พักต่างๆเข้าไปอยู่ในหมวดค่าใช้สอย ซึ่งพอไปดูในเล่มมันก็มีครับ หมายความว่าไปนอนโรงแรมเนี่ยนะครับต้องถ่างขา2ห้อง ขับรถก็ต้อง2คันเติมน้ำมันก็ต้อง2ปั๊ม นี่ผมฉายภาพให้ท่านประธานเห็นนะครับว่าบ้านเมืองนี้มันเป็นอย่างนี้ไงครับ ถ้าท่านแก้ไขแบบตรงไปตรงมาไม่เลี่ยงบาลีไม่ศรีธนญชัย มีแต่คนชื่นชมท่านครับ สุดท้ายท่านประธานครับ จริงๆผมตั้งเป้าไว้7นาทีขออภัยท่านประธานเลยครับเป็นเรื่องสำคัญ จากนั้นเนี่ยนะครับพอดูตัวเลขแล้วดูเหมือนจะน้อยโอ้ประชาชนอยากได้น้ำที่โน่นที่นี่ผมรู้ท่านรัฐมนตรีรู้ท่านปลัดรู้ แต่ปรากฏว่าท่านหลีกเลี่ยงการตรวจสอบครับมีเงิน2กล่องครับกล่องหนึ่งคือเป็นงบประมาณในเล่มขาวคาดแดงที่เรามาพูดกันนี้ กล่องที่2คือกองทุนทรัพยากรน้ำบาดาลครับมีหลายพันล้านบาท ปรากฏว่าในการแสดงความคิดเห็นของกรรมาธิการครับบอกว่า ผมไม่แน่ใจว่าท่านเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนะครับผมยกตัวอย่างเช่นท่านพูดบอกว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาลควรปรับปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลให้สามารถใช้งบประมาณในการซ่อมแซมขุดเจาะบ่อบาดาลให้กับประชาชนได้ท่านรู้หรือท่านมั่วครับ เพราะงบประจำมันมีอยู่แล้วจะซ่อมแซมจะขุดเจาะแต่กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลเขาไว้เพื่อศึกษาแต่กรรมาธิการไปแสดงความเห็นแบบนี้แสดงว่าไม่รู้จริง ประเด็นต่อมาท่านประธานที่เคารพครับ กองทุนทรัพยากรน้ำบาดาลเขียนอำนาจให้อธิบดีกรมเป็นผู้เบิกจ่ายได้หมด กรรมาธิการที่ผมเป็นประธานคณะกรรมาธิการกองทุนเชิญแล้วเชิญเล่าเฝ้าแต่เชิญ ถ้าเป็นนักบริหารราชการแผ่นดินก็มาชี้แจงครับท่านประธานดูจดหมายนี้นะฮะผมไม่รู้ว่าท่านประธานเห็นหรือเปล่า ท่านประธานในฐานะประมุขของฝ่ายนิติบัญญัติ ท่านต้องตอบด้วยนะครับขออภัยท่านนะครับ ช่วยขึ้นจดหมายเมื่อสักครู่นี้หน่อยครับ เนี่ยฮะ จดหมายเขาส่งถึงผมบอกว่าที่เขาไม่มาชี้แจงเนี่ยเพราะบอกประธานชวนแล้ว แบบนี้ก็มีด้วย ประธานกรรมาธิการเรียกเพื่อขอดูรายละเอียดครับว่าใช้เงินกองทุนน้ำมันไปซ้ำซ้อนไหมซื้อรถขุดเจาะเหมือนกันไหมแท่นขุดเจาะเป็นยังไงเบิกไม่เลี้ยงทับซ้อนกันหรือไม่ไปนอนกันที2ห้องไหมทางขาขึ้นรถ2คันไหม แต่ส่งไปอย่างนี้ครับผมก็แทงจดหมายในนามประธานกรรมาธิการไปถึงท่านประธานชวนผมไม่แน่ใจว่าท่านเห็นหรือยัง เขาอ้างบอกว่าท่านบอกท่านแล้ว ว่าไม่ต้องมา เนี่ยท่านประธานครับกระบวนการถ่วงดุลของฝ่ายนิติบัญญัติเราแย่มากทั้งที่เรามีการเลือกตั้งที่ผ่านมา โดยสรุปท่านประธานครับ ผมจะขออนุญาตบอกท่านประธานผ่านไปยังส่วนราชการนะครับ การถ่วงดุลซึ่งกันและกันเนี่ยไม่มีใครมีเจตนาอะไรที่เป็นร้ายเลยครับ ถ้าท่านตรงไปตรงมาท่านไม่ทุจริต เขาเรียกถามท่านก็ตอบ อธิบายได้ก็อธิบายไปเว้นเสียแต่พวกคดโกงกินบ้านเมืองเท่านั้นแหละครับที่ไม่กล้า เพราะฉะนั้นผมจึงบอกท่านประธานผ่านไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องเลยครับ อะไรที่คิดว่าท่านตอบได้ท่านก็ตอบนะครับกรรมาธิการเขาก็เชิญกันเป็นปกติ จะได้โปร่งใสยิ่งท่านเลี่ยงการตรวจสอบเมื่อไหร่ก็หมายความว่าท่านส่อไปในทางทุจริตมากขึ้นเท่านั้นซึ่งผมพึ่งประมุขฝ่ายนิติบัญญัติไม่ได้ผมก็ต้องไปพึ่งหน่วยงานอื่น แต่ผมไม่ตาขอความเมตตาจากท่านประธานครับว่าทำเรื่องพวกนี้ให้มันปรากฏเป็นจริงสักทีเถอะครับว่า ตั้งแต่คุณไพบูลย์นิติตะวันและไปร้องเรื่องคำสั่งล่วงคำสั่งเรียกนิติบัญญัติเป็นง่อยเปี้ยเสียขาเป็นเป็ดง่อย แต่ไม่เป็นไรครับท่านประธานครับพวกผมก็มีหน้าที่จะดำเนินการต่อไปผมจึงมีความจำเป็นจริงๆกระทรวงนี้เป็นกระทรวงที่ดีนะครับดูแลทรัพยากรของชาติ ถ้าตรงไปตรงมา เป็นการถ่วงดุลซึ่งกันและกันอธิบายได้ต่อไปถามมาต่อไปอยากจะถามวัวตอบควายก็ไม่มีใครว่าแต่เคารพซึ่งกันและกันอย่างนี้เนี่ยผมเชื่อว่าประเทศไทยเจริญมากกว่านี้ครับผมจึงขออนุญาตแปรยติและสงวนความเห็นในการตัดรถไว้ขอขอบพระคุณครับ